แล้ว เธอคงไม่รับฟัง
ต้องบอกว่าคอนเซปต์นี้อลังการมากนะครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่นะครับ ไม่เคยมีมาก่อนเออจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่ ไม่เคยทำมาก่อนแน่ๆ
โอ้ยครั้งแรกตกใจนะคะว่าหนึ่งคือเรายังมีชีวิตอยู่ได้ได้ทำคอนเสิร์ตกับเขาด้วยนะ เพราะว่า Grammy อาร์ เอส รวมกันมันยากมาก คือมันแทบจะแบบเป็นไปไม่ได้ในความรู้สึกของตัวเอง
อิ่มใจนะคะ แล้วก็ มีความตื่นเต้นด้วย แต่ก็รู้สึกว่าเป็นความตื่นเต้นที่จะมีเพื่อนที่จะแชร์ความตื่นเต้นกับเรามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในฝั่งของตัวเองในฝั่งของแกรมมี่นะคะ
จริงๆแทบจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันเลยครับเพราะว่า คอนเสิร์ตเนี้ยรวมแต่เพลงฮิตๆนะครับเพลงฮิตในคอนเสิร์ตเนี้ยผมเชื่อว่าผมร้องได้ทุกเพลง
ผมเตรียมใจไปอย่างเดียวเพราะว่าผมกำลังจะไปเจอไอดอลที่ อาร์ เอส ของผมครับ ก็เลยเหมือนแบบว่าแค่ แค่ได้ไปเห็นแค่ได้ร่วมร้องเพลงแค่ได้อยู่เวทีเดียวกันเนี่ยผมถือว่าผมแบบ complete และชีวิตติ่ง
ซ้อมให้เยอะแค่นั้นเองเตรียมสุขภาพให้พร้อมผมว่าจริงๆก็ร่างกายจิตใจมันเป็นเครื่องมือของนักร้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้พร้อมเครื่องมือเราพร้อมพร้อมลุย
เป็นคอนเสิร์ตที่ ผมรู้สึกอย่างนี้นะผมรู้สึกว่าอยากดูมากกว่าอยากร้อง <laughs> เพราะว่าแต่ละคนที่มาคือน่าดูหมดเลยครับ ก็เตรียมตัวอะไรก็ผมว่าไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่า ทุกเพลงเป็นเพลงฮิตหมดอยู่แล้ว
การเตรียมตัวก็ เอาจริงๆยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเตรียมตัวทำเพลงของพวกเราเพื่อเพื่อให้เพลงมันสามารถขึ้นไปอยู่บนเวทีนี้ได้เพราะว่าการจะอยู่บนเวทีนี้เพลงที่แบบ เป็นร้อยเพลงที่คัดสรรมาเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นเพลงที่หัวกะทิจริงๆ
เอ่อเพลงฮิตในดวงใจนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นฝั่ง ของแกรมมี่เนี่ยไอดอลผมก็คงจะต้องเป็นพี่หนุ่ยอำพลนะครับไมโครครับแล้วก็เพลงที่โปรดมาก บอกมาคำเดียวครับ
ถ้าเพลงของ อาร์ เอส ที่ตั้งแต่ตอนโน้นเลยเนี่ยใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมาแกรมมี่ก็เพลงเยอะมากจริงๆแล้วชอบเยอะมากนะคะแต่ถามว่าท้อไหมฉันตอบเลยว่ามาก อันเนี้ยลองบ่อย
เพลงฮิตในดวงใจที่ผมอยากจะร้องของ อาร์ เอส ก็คือเพลงที่หนึ่งไม่ไหวครับ ที่หนึ่งไม่ไหว นักร้องเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เพลงฮิตในดวงใจของฝั่งแกรมมี่จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเพลงของพระเจ้าของเรานี่เอง เลี้ยงส่งให้เธอกับเขา ความเศร้าทำเมาเจ็บ ประมาณนี้
เพลงในดวงใจจริงๆแล้วหลายเพลงมากเลยค่ะ เยอะมากก็ ที่เอาไป casting ตอนมาเป็นนักร้องเนี่ยคือเพลงชาดาดาดัมชาดัมชาดัมดาดาชาดา
ก็สำหรับแฟนๆนะครับทั้งทางสาย อาร์ เอส แล้วก็ Grammy นะครับก็อย่าพลาดนะครับคอนเสิร์ตนี้เพราะว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเราจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้คือไม่อาจจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับยังไงอย่าพลาดครับมาเจอกันให้ได้ครับ
ก็สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ Impact Arena นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราไปร่วมสนุกด้วยกันครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ก็อยากเชิญทุกคนมาดูนะคะ คอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แล้วคอนเสิร์ต Hit ร้อย Concert นี่จะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของปีด้วย อยากทุกคนเพลงฮิตทุกเพลงและเชื่อว่าทุกคนร้องได้ทุกเพลงเช่นกันค่ะ
อย่างที่บอกคือมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้เกิดถ้าจะเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะฮะกับการทำอะไรแบบนี้ของทั้งแกรมมี่แล้วก็ทาง อาร์ เอส นะครับกำไรล้วนๆนะฮะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ในนามของศิลปิน อาร์ เอส ทุกท่านครับผม
ก็ขอเชิญแฟนๆคลับ หรือแฟนๆ หลายๆ คนนะครับ เข้ามาดูคอนเสิร์ตนี้ซึ่งรวมตัวกันยากมากนะครับแกรมมี่กับ อาร์ เอส ได้มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับ และร้อยเพลงฮิตคุณคุ้มแน่ๆ กับเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สนุกกันแน่ครับ แล้วพบกันอย่าพลาดนะครับ